สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ครีมทาฝ้าเมลามี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-979-5115 ดีดี ปล่อยให้ยืนรอหน้าเซเว่นอยู่พักใหญ่ ล่าสุดโฟกัส กิตติคุณเจ้าของซิงเกิลตี 5 หน้าเซเว่นตอนนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าฮักข่อหล่อแข่แหล่เนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลย
วันนี้นะครับโฟกัสก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับมาฝากกันนะครับชื่อเพลงว่าฮักข่อหล่อแข่แหล่ครับคอลอแคแลนะครับก็แปลว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จะเล่าถึงมุมมองความรักนะครับของผู้ชายคนหนึ่งที่รักกับคนรักนะครับแต่ว่าต้องยอมปล่อยคนรักเนี่ยไปเจอกับ อนาคตที่ดีกว่าเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆเก็บไว้ในหัวใจนะครับก็เป็นความรักที่ต้องยอมปล่อยเข้าไปทั้งที่ยังรักครับผมเพลงนี้ก็ได้อาจารย์พิพัฒน์นะครับผมมาช่วยแต่งเนื้อร้องทำนองให้แล้วก็ได้พี่แมวจิรศักดิ์นะครับผมมาเป็นโปรดิวเซอร์คุมอัดคุมร้องทุกๆอย่างเลยครับผมเพลงนี้จริงๆผมว่า ไม่น่ายากนะตอนที่ได้ฟังไกด์ตอนแรกนะครับแต่เพลงนี้อัดถึง2รอบนะครับทุกคนก็คือรอบแรกที่เราอัดไปเนี่ยพอเรากลับมาฟังกับพี่แมว รู้สึกว่า มันยังไม่โดนมันยังไม่ทัดใจคนฟังยังแบบยังได้อีกนะครับก็เลยต้องมาอัดอีกรอบโดยพี่แมวก็คุมแบบหนักเลยครับรอบนี้ก็คือแบบอยากได้ feel แบบ ให้มัน เท่ๆให้มันแบบอกหักให้มันนักเลงให้มันรู้สึกว่ามันเป็นแบบ อีสานอีสานแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เห็น เสียงอีกช่องหนึ่งของผมในเพลงฮักข่อหล่อแข่แหล่นะครับผมคนมีแค่ฮักข่อหล่อแข่แหล่นี่ขอยอมแพ้ แต่โดยดีตรงนี้จะยากสุดผมว่านะแพ้ เพราะว่ามันจะมีหลายโน้ตแพ้ อันนี้สำหรับผมผมก็ฝึกร้องอยู่หลายรอบเหมือนกันกว่าจะผ่านพี่แมวได้นะครับผมท่อนนี้ยากสุดในเพลงนี้ครับผมก็ขอฝากเพลงฮักข่อหล่อแข่แหล่ด้วยนะครับวันนี้สามารถไปฟังเพลงพร้อมกับชม MV ได้แล้วนะครับที่ YouTube I am Official ครับผมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมขอเพลงกันด้วยนะครับฝากเพลงฮักข่อหล่อแข่แหล่ไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ไปค่ะ อย่าลืมไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย